ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวที่หกกันนะคะ อ๋อไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบแถวที่ห้าค่ะ จบแถวที่ห้า โซ่สาม แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ ต่อไปขึ้นแถวที่หก เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม หลักที่สอง หลักที่สามรวบค่ะ โซ่สาม แล้วก็สามหลักรวบ ตรงนี้เราจะขึ้นโซ่เจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขึ้นโซ่เจ็ด แล้วก็เว้นหนึ่งช่องไปที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง ถักไปเลยนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบค่ะ สิบหลักนะคะ เราจะเว้นหัวกับท้ายนะคะ จากนั้นก็ตรงนี้จะใส่เป็นโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ข้ามมาฝั่งนี้ เว้นหนึ่งช่องไปช่องถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นก็โซ่เจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวถักให้ดูแค่นี้พอนะคะ โซ่เจ็ดแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ข้ามไปฝั่งด้านโน้นนะคะ พอเราถักมาจนถึงสุดท้าย ลายสุดท้ายตรงนี้ก็โซ่เจ็ดแล้วก็ทำ ทำมุมเหมือนเดิมปกตินะคะ นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จบแถวที่หกนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่เจ็ด เลื่อนห่วง แล้วก็โซ่สาม อันนี้ทำมุมเหมือนเดิมนะคะ หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สาม โซ่สาม แล้วก็สามหลักรวบ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ แล้วเราก็พันหัวเข็มลงไปตรงกลางเลยนะคะ ถักพอหนึ่งคอ หนึ่งหลัก ใส่โซ่สาม แล้วก็ลงหนึ่งหลักที่ช่องเดิม ใส่โซ่สาม แล้วก็เว้นหนึ่งช่องไปช่องถัดไปค่ะ นี่คือหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด แล้วก็หลักที่แปด แปดหลักนะคะ แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็เหมือนเดิม พอหนึ่งคอลงตรงกลางเลยนะคะ หนึ่งหลัก โซ่สาม แล้วก็ลงพอหนึ่งคอหนึ่งหลักที่ช่องเดิม นี่ค่ะ แล้วก็โซ่สาม จากนั้นก็ข้ามมาตรงนี้นะคะ เว้นหนึ่งช่องไปช่องถัดไปค่ะ อันนี้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดค่ะ นี่ได้สองลายตรงนี้ แล้วก็โซ่สาม ทำเหมือนเดิมค่ะ พอหนึ่งคอลงตรงกลาง โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอลงที่ช่องเดิม นี่นะคะ ง่ายๆเลย ตอนนี้เราอยู่แถวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวเรามาจบแถวที่เจ็ดนะคะ ถักซีเลื่อนห่วงแถวที่เจ็ด ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่แปด เลื่อนห่วงค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงมุมนะคะ โซ่สาม หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สาม ใส่โซ่สาม แล้วก็สามหลักลบเข้าด้วยกัน จากนั้นตรงนี้ก็ใส่โซ่สามค่ะ แล้วก็ลงในช่องที่เป็นตัว วี ตัวนี้ หนึ่งหลักโซ่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่หนึ่ง หลักที่สาม โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สี่ โซ่สาม ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เว้นหนึ่งช่องไปที่ช่องถัดไป หนึ่งหลัก แล้วก็สอง แล้วก็สาม สี่ ห้า หก ได้ทั้งหมดหกหลัก โซ่สาม ทำเหมือนเดิมนะคะ หลักที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง สาม โซ่หนึ่ง สี่ โซ่สาม เว้นหนึ่งช่องไปช่องถัดไป แล้วก็หลักที่หก นี่ ค่ะ แล้วก็มาจบแถวนี้นะคะ แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรามาจบแถวที่แปด โซ่สามตรงนี้เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อ ถักซีเลื่อนห่วง ต่อไปเราก็ขึ้นแถวที่เก้านะคะ มุมเราก็ทำเหมือนเดิม หลักที่สอง หลักที่สาม แล้วก็รวบโซ่สาม แล้วก็สามหลักรวบ เนี่ยค่ะ ให้เรามาดูตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนลูกองุ่นตรงนี้ จากนั้นก็ใส่โซ่สาม ก็พันห้ารอบนะคะ นี่รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง สาม สี่ ห้า ใส่โซ่สาม แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ห้ารอบ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้ารอบค่ะ สาม สี่ ห้า โซ่สาม นี่ค่ะ ให้มาดูแถวนี้นะคะ ง่ายๆเลย จากนั้นก็เว้นหนึ่งช่องไปช่องถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ สี่หลักโซ่สาม ไปลายที่สองต่อค่ะ พันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รวบ โซ่สาม แล้วก็พัน แล้วก็รวบค่ะ โซ่สาม แล้วก็ลูกสุดท้ายตรงนี้ รวบนะคะ โซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาฝั่งด้านนี้ค่ะ นี่ ง่ายๆ ให้มาดูแถวนี้เป็นหลักเลยนะคะ ค่ะ เราก็ถักมาจนจบแถวตรงนี้นะคะ โซ่สามเสร็จแล้วก็ทำการเชื่อมต่อ แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จบแถวที่เก้าเราก็ขึ้นแถวที่สิบ เลื่อนห่วงทำมุมเหมือนเดิมเลย จากนั้นก็โซ่สามค่ะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็นแถวนี้ แถวนี้ เราก็จะลงไปในช่องหกหลักนะคะ พอหนึ่งคอค่ะ หกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องนี้ก็หกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่สาม เป็นหนึ่งช่องไปช่องถัดไปค่ะ พอหนึ่งคอหลักที่หนึ่งแล้วก็หลักที่สอง โซ่สาม นี่ที่หนึ่งลาย ต่อไปเป็นลายที่สองก็เหมือนเดิมนะคะ หกหลัก สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องนี้หกเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็โซ่สาม แล้วก็เว้นหนึ่งช่องไปช่องถัดไป หลักที่หนึ่ง หลักที่สองค่ะ นี่ นะคะ เรามาดูตรงนี้ได้นี่ ที่เราถักมา ก็ ก็สามารถถักขึ้นไปได้เลยนะคะสำหรับ ลูกที่สองตรงนี้สำหรับลายที่สอง อันนี้คือลายที่หนึ่ง อันนี้ลายนี้มันได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ อันนี้เต็มลาย เต็มลายที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาเต็มลายที่สองตรงนี้ ถักดูตรงนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ถักขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง เดี๋ยวถักขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ อันนี้เหมียวขอถักขึ้นไปก่อนนะคะ